อาสาฬหบูชาเป็นวันแรกที่พระพุทธองค์ทรงหมุนธรรมจักรเพื่อสอนปฐมเทศนา ตามพจนานุกรมสามารถอนุโลมให้อ่านได้สองแบบนะคะ นั่นก็คืออาสาฬหบูชาและอาสาฬหบูชาค่ะ อาสาฬหบูชา แปลว่า การบูชาในเดือนแปด โดยในวันนี้จะตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนแปด อาสาฬหบูชาจะมีระยะห่างจากวันที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้เพียงสองเดือนค่ะ เพราะถ้าเราลองย้อนกลับไปในวันที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ คือวันวิสาขบูชา ตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนหกนั่นเอง เมื่อตอนพระพุทธเจ้าตรัสรู้นั้น พระพุทธเจ้ารู้สึกวิตกกังวลว่า ธรรมที่พระพุทธองค์ได้ตรัสรู้นั้น มีความลึกซึ้ง เกรงว่าบุคคลธรรมดาผู้มีปัญญาไม่มากนั้น จะไม่สามารถเข้าใจได้ จึงได้นึกถึงอุทกดาบสและอาราธดาบส ซึ่งท่านทั้งสองนี้เป็นผู้ที่มีปัญญามาก แต่เมื่อตรวจดูดวงชะตาของอาจารย์ทั้งสองแล้วพบว่าท่านเพิ่งได้เสียชีวิตลงไปแล้ว และภาพของปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ผู้ที่ได้ทรงคอยปรนนิบัติรับใช้พระพุทธองค์ เมื่อตอนที่ยังบำเพ็ญทุกขกิริยาก็ปรากฏขึ้นมา โดยการเดินทางนั้นเกิดขึ้นเมื่อวันขึ้น สิบสี่ ค่ำเดือนแปด นั่นก็คือก่อนที่จะถึงวันอาสาฬหบูชาเพียงหนึ่งวันค่ะ ระยะทางในการเดินทางทั้งหมด สิบแปด โยชน์ พระพุทธเจ้าเดินเท้าเพื่อจะไปโปรดปัญจวัคคีย์ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน เป็นระยะทางทั้งหมด สองร้อยแปดสิบแปด กิโลเมตร ภายในระยะเวลาหนึ่งวัน เท้าความเรื่องของปัญจวัคคีย์นะคะ ปัญจแปลว่าห้าค่ะ เพราะฉะนั้นปัญจวัคคีย์จะมีทั้งหมดห้าคน นั่นได้แก่ท่านโกณทัญญะ ถ้าท่านฟังพุทธประวัติก็จะทราบว่าท่านโกณทัญญะนี่แหละค่ะ คือพราหมณ์หนุ่มที่มีอายุน้อยที่สุดที่ได้ทำนายพระพุทธเจ้าว่าเมื่อพระพุทธองค์เติบใหญ่ขึ้นมาจะกลายเป็นพระศาสดาผู้ยิ่งใหญ่ และก็มีท่านวัปปะภัททิยะ มหานามะ และอัสสชิ รวมกันทั้งหมดครบห้าคนแล้วนะคะ ปัญจวัคคีย์ทั้งห้ารู้สึกขาดความเลื่อมใสที่พระพุทธเจ้านั้นได้หันมาบริโภคอาหาร และเมื่อรู้ว่าพระพุทธเจ้าเดินทางจะมาพบพวกตนในวันนี้ ก็เลยพากันประชุมลับว่าจะไม่ให้การต้อนรับพระพุทธเจ้า จะไม่พูดจาดีๆด้วย แต่แค่จะปูอาสนะไว้ให้เท่านั้นเอง เมื่อเหตุการณ์จริงมาถึง ก็ลืมที่ได้ตกลงกันไว้เสียหมดสิ้น เพราะออร่าของพระพุทธองค์นั้นแผ่กระจายผ่องใส เมื่อได้มองตาพระตถาคตแล้ว ก็ประดุจว่าถูกสะกดให้เกิดความเลื่อมใสศรัทธาขึ้นมาทันที เมื่อพระพุทธองค์ได้นั่งลงแล้ว ก็ได้กล่าวว่า การที่เราเดินทางมาหาพวกท่าน เพราะว่าตอนนี้เราได้เห็นแก่นแท้แล้ว เราได้ตรัสรู้แล้ว พวกท่านจงเงี่ยโสตสดับ เพราะเราได้บรรลุอมตะธรรมแล้ว เราจะสั่งสอนจะแสดงธรรม พวกท่านจงปฏิบัติตามที่เราสั่งสอน แล้วไม่ช้าก็จะทำให้แจ้ง ซึ่งคุณอันยอดเยี่ยม อันเป็นที่สุดแห่งพรหมจรรย์ ปัญจวัคคีย์ก็ได้ตอบโต้ว่า อาวุโสโคดม ที่ผ่านมาการที่ท่านถอดใจ กลับไปบริโภคอาหาร ไม่รักษาสัญญาที่ให้ไว้ในการบำเพ็ญทุกขกิริยา ทำผิดเช่นนี้แล้ว ท่านจะบรรลุธรรมได้อย่างไร พระพุทธเจ้าจึงตอบว่าดูก่อนท่านทั้งหลาย การที่ตถาคตกลับมาฉันอาหารนั้น ไม่ได้เป็นคนมักมาก ไม่ได้เป็นคนคลายความเพียร ตถาคตเป็นอรหันต์ตรัสรู้ชอบได้ด้วยตนเอง พวกท่านจงเงี่ยโสตสดับ เราได้บรรลุอมตะธรรมแล้ว เราจะสั่งสอน จะแสดงธรรม พวกท่านปฏิบัติตามที่เราสั่งสอนแล้ว ไม่ช้าก็จะทำให้แจ้ง ซึ่งคุณอันยอดเยี่ยม อันเป็นที่สุดแห่งพรหมจรรย์ และพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสเช่นนี้ซ้ำถึงสามครั้ง เมื่อได้ฟังถ้อยคำยืนยันอย่างหนักแน่น จึงยินยอมเชื่อฟัง และตั้งใจฟังพระธรรมเทศนา พระพุทธเจ้าทรงแสดงปฐมเทศนาแก่ปัญจวัคคีย์ ได้ตรัสถึงธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ความตัวย่อของสูตรนี้กล่าวถึง ข้อปฏิบัติสองอย่างที่บรรพชิตไม่พึงปฏิบัติได้แก่ ข้อที่หนึ่ง การประกอบตนให้พัวพันในกามคุณทั้งหลาย หรือการเสพกามสุขขั้นสุด เป็นธรรมอันเลวของปุถุชนไม่ใช่ของพระอริยะ ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ ประการที่สอง การทรมานตนเองให้ลำบาก สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ข้อปฏิบัติของพระอริยะ ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ และทรงยกย่องทางสายกลาง คือข้อปฏิบัติที่ตถาคตได้ตรัสรู้ด้วยปัญญาอันยิ่งใหญ่ ได้แก่ อริยมรรคมีองค์แปด เรื่องของทางสายกลาง มัชฌิมา แปลว่า ทางสายกลาง มัชฌิมาแปด คือทางสายกลางแปดประการ อันได้แก่ ความเห็นชอบ ความคิดชอบ เจรจาชอบ การงานชอบ เลี้ยงชีพชอบ ความเพียรชอบ ความระลึกชอบ และการมีสมาธิชอบ สรุปให้เข้าใจง่ายๆ นั่นก็คือ การคิดดี พูดดี ทำดีนั่นเองค่ะ จากนั้นก็ได้เทศนาอริยสัจสี่ นั่นก็คือการเกิด การแก่ การเจ็บ การตายนั้นเป็นทุกข์ ความโศกเศร้า ความพิไรรำพันก็เป็นทุกข์ และสาเหตุแห่งทุกข์ก็คือการยึดในขันธ์ห้านั่นเอง ขันธ์ห้านั่นก็คือตัวรูป เวทนา สังขาร วิญญาณ สัญญา เหล่านี้คือตัวทุกข์ คำว่าทุกข์ในพระพุทธศาสนานั้นไม่ได้หมายถึงความเจ็บปวดรวดร้าว แต่คำว่าทุกขังในศาสนาพุทธหมายถึงสิ่งที่สามารถเสื่อมสลาย มีความเสื่อมสภาพได้ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของ รวมถึงอารมณ์ของคนเราด้วย ไม่ว่าจะอารมณ์สุข หรืออารมณ์ทุกข์ ก็ย่อมไม่มีความยั่งยืน มีความตั้งอยู่และดับไปเป็นธรรมดา จบพระธรรมเทศนา ท่านอัญญาโกณฑัญญะได้ดวงตาเห็นธรรม บรรลุโสดาปัตติผล พระพุทธองค์จึงได้ตรัสขึ้นว่า โกณฑัญญะรู้แล้ว ท่านจงมาเป็นพระภิกษุเถิด ด้วยเหตุนี้เอง พระรัตนตรัยจึงได้บังเกิดขึ้นครบเป็นครั้งแรก เมื่อพระพุทธองค์ทรงประกาศพระธรรมจักรให้เป็นไปแล้ว บรรดาเทวดาทั่วทุกชั้นฟ้า ก็บรรลือเสียงตั้งแต่พรหมเทวาไปจนถึงชั้นพรหมโลก ต่างชื่นชมอนุโมทนาทั่วทั้งหมื่นโลกธาตุ ได้ไหวสะเทือนสะท้าน ทั้งแสงสว่างอันยิ่งใหญ่ หาประมาณไม่ได้ ก็สว่างรุ่งเรืองไปทั่ว แล้ววันต่อมา ในวันแรมหนึ่งค่ำ สองค่ำ สามค่ำ และสี่ค่ำ ทำให้ท่านวัปปะ ท่านภัททิยะ ท่านมหานามะ และท่านอัสสชิ
ก็ได้บรรลุธรรมเป็นโสดาบันตามลำดับค่ะ
และในวันแรมห้าค่ำเดือนแปด พระพุทธองค์ก็ได้แสดงพระสูตรที่มีชื่อว่าอนัตตลักขณสูตร ในพระสูตรนี้สอนในเรื่องของอนัตตา ซึ่งเป็นธรรมขั้นสุดท้ายในเรื่องของการปล่อยวาง สิ่งทั้งหลายเป็นทุกข์ ไม่เที่ยง ไม่มีความจีรังยั่งยืน ไม่มีความคงสภาพต่อไปได้ และได้ตรัสถึงกฎของไตรลักษณ์ อนิจจังทุกขังอนัตตา ความไม่ยั่งยืน ไม่คงทน นั่นก็คืออนิจจังกับทุกขัง ส่วนอนัตตา นั่นก็คือความไม่ใช่ตัวตน ทำให้ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าได้บรรลุอรหัตผลในเวลาต่อมา เมื่อเราได้ทราบประวัติความเป็นมาของวันอาสาฬหบูชาแล้ว พวกเราชาวพุทธทุกคนจึงควรทำจิตใจให้เลื่อมใสในพระรัตนตรัย และตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรม จงทำดี ละเว้นความชั่ว ทำจิตใจให้บริสุทธิ์ และพบกับครูหน่อยต่อยหอยใหม่ในโอกาสต่อไป สาธุ สวัสดีมงคลค่ะ